ยาเสพติด
มันดีนะเว้ย เวลาคิดเครียดว่างๆ ก็ต้องมีกันบ้างสิครับ
ยาเสพติด เป็นสิ่งไม่ดี มันทำลายทั้งอนาคต และทำร้ายครอบครัวที่คุณรัก
ก็มันไม่มีอะไรให้ทำนี่หว่า คนเราทำอะไรมามันก็คิดเครียดแล้วปะ แต่พอได้โดนสักตัวหนึ่งแม่งเหมือนขึ้นสวรรค์เลย กูขอบอก ยังไงก็ต้องมีกันบ้างดี ไอ้เชี่ยนี่คุยไม่รู้เรื่องเหรอวะ
คุณต่างหากที่ไม่ยอมฟัง ตัวคุณยอมรับสารพวกนี้เข้าร่างกาย คุณจะมีความสุขและได้ใช้เวลาอันสั้นที่คุณมีจำกัดได้อย่างที่คุณต้องการ คุณจะทำร้ายคนอื่นอย่างมีความสุข และจะทำร้ายครอบครัวตัวเอง
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
โดยไม่มีความรู้สึก
คือ มันเป็นภาพชัดที่สุดของโทษของยาเสพติด
นั่น คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ
ในหนุ่ย
แต่ครอบครัวของคุณ
เนี่ย เคยเอามีดฟันหลานแม่ติดคุกมาแล้วนะ
พ่อ แม่ หรือแม้แต่คุณ
ติดคุกมาแล้วออกมาคราวนี้นะครับ
จะไม่ได้อะไรเลย
มาเสพยาจนคลั่ง
มีแต่เสีย
ทุบหัวพ่อ
คนในครอบครัวที่เป็นที่รัก
พ่อเนี่ย กลายเป็น อัมพาต
แล้วมันทำไม ก็กูเป็นคนเลือกตัวกูเอง
ไม่ คุณไม่ได้เลือกตัวเอง คุณไม่ได้เลือกอะไรทั้งนั้น คุณทิ้งมันต่างหาก โปรดเลือกตัวเองและเลือกครอบครัวของคุณ อย่าพึ่งสารเสพติดเลยครับ เพื่อตัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักและรักคุณ ขอบคุณครับ